ครับ สวัสดีครับ ที่มาเว้ามื้อนี้ครับ ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ คือว่าสิมากราบขอโทษ ในคลิปที่ลงไปล่าสุดครับ ผมก็หัวก็ฮู้ว่าเมื่อคืนนี่ ว่ามันเบิ่งบ่ได้ บ่ฮู้เลยครับที่แรก เห็นคนเข้าไปเบิ่งก็หลายคนอยู่ แต่เขาก็บ่คอมเมนต์หยังมา ก็เลยบ่ฮู้ เมื่อคืนนี่ก็เลยสงสัยก็เลยเข้าไปเบิ่งคลิปของเจ้าของ ปรากฏว่ามันเบิ่งบ่ได้ครับ จั่งใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ บ่ได้เช็คเบิ่ง ครับ บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหยังครับ เพราะว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งแต่ทีแรก อาจเกิดจากการอัพวิดีโอหรืออิหยังจักอย่างหนึ่ง หรือว่าเฮ็ดคลิปบ่ต่อเนื่อง ได้เกิดปัญหาก็บ่ฮู้คือกันครับ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เขากดเข้าเบิ่งแล้วมัน วิดีโอเดินอยู่ครับ แต่ว่าคลิปบ่ทำงาน คลิปบ่เดิน นิ่งอยู่ตลอด <coughs> แล้วตอนนี้ผมก็ได้ลบคลิปนั้นทิ้งไปแล้ว นี่ก็เป็นการทดลองกันครับ ว่ามันสิใช้ได้บ่ ที่มาถ่ายเบิ่ง ที่มันลงมื้อนี้ ว่าสิใช้ได้บ่ คันใช้บ่ได้ก็สิได้เปิดช่องใหม่ครับ เปิดช่องใหม่ เฮ็ดใหม่ อาจสิมีปัญหาอิหยังจักอย่างหนึ่งครับ กำลังศึกษาอยู่ครับ ว่ามันเกิดจากหยัง <coughs> แต่ว่าเข้าไปค้นหาแล้วมันก็บ่มีหยังเลย บ่มีหยังครับ บ่มีหยังผิดพลาดหยัง แต่ว่ามันเป็นหยังจั่งคลิปมันจั่งบ่เดิน <coughs> ที่มาเฮ็ดคลิปกับยูทูบก็บ่มีหยังหลายครับ ก็คิดอยากเฮ็ดซื่อๆ นี่แหละ ก็บ่คิดว่าสิหวังว่าสิได้สร้างรายได้หยังคือจั่งเขาดอก ยอดวิวคือมันน้อยครับ <coughs> ให้มีคนติดตามเป็นพันคนเนี่ยมันก็ยากอยู่ บ่แม่นง่ายครับ ยาก โซสิมีคนติดตามเป็นพัน บ่แม่นเรื่องง่ายๆ สำหรับคนปกติธรรมดา บ่มีชื่อเสียงหยังมาก่อน บ่เป็นคนดังครับเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ <coughs> ก็บ่ได้เสียหายหยังหลาย ไปเรื่อยๆ ก็จักมื้อหนึ่งครับมีคนติดตาม ก็สิพอได้สร้างรายได้นำครับ ว่าแก่ตัวมาเรื่อยๆ จักมื้อหนึ่งอาจสิเฮ็ดงานบ่ได้ คันมื้อใดเฮ็ดงานบ่ได้คัน YouTube สามารถสร้างรายได้ได้ก็มันก็สิช่วยเราได้อีกส่วนหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่หม้องเฮ็ดงานครับ มาถึงที่ทำงานแล้ว บ่มีมื้อหยุดครับ มาเฮ็ดงานเฮ็ดซุมื้อ ขนาดเทศกาลยังบ่ได้หยุดเลย รัฐบาลชดเชยให้วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ย เขาหยุดกันทั้งเบิดประเทศครับ แต่อันนี้บ่ได้หยุด <laughs> คือยังลูกบ่มีพ่อมีแม่เนี่ยเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ็ดงานจน <coughs> ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้หยุดก็บ่เป็นหยัง แต่ใจก็อยากกลับบ้าน ใจกลับบ้านกลับช่องอยู่ แต่มันโอ้ลายากครับ คันลาไปก็ ลาไปหลายมื้อ บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะคันลาไปหลายมื้อรายได้สิตกต่ำลงหลาย เคยได้ เดือนละ20,000กว่าก็สิ เหลืออาจสิบ่ได้พอหมื่นครับ คันรายได้ตกต่ำมาก็อยู่ยากเนาะครับเนาะคนเราคุมื้อนี้ เพราะ เฮ็ดหยังก็ต้องใช้เงิน แต่ละมื้อมาเฮ็ดงานเนี่ยก็ มื้อละ200-300ขึ้นครับ ค่ากินค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อ อิหยังก็ต้องใช้เงินเบิดมีแต่แนวแพง เงิน10,000นี่ เดือนหนึ่งบ่พอครับใช้จ่ายเดือนหนึ่งเบิดหลายกว่าหมื่น เกือบ20,000พู้นล่ะครับใช้จ่ายเดือนหนึ่ง กินธรรมดาเลยนะครับ ถ้าสิกินเลิศหรูตลอดเนี่ย20,000ก็บ่อยู่ คุมื้อนี้ อิหยังก็แพงเบิด ครับ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ผมก็หัวเช็กเบิ่งเมื่อคืนนี่ครับ จั่งใดก็สิ พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเนาะ สวัสดีครับ